โอ้ย
ไม่มีใครเข้าหรอ มันจะมีใครเข้าเมื่อไหร่อ่ะ
รอ
คนเข้าอย่างดังนี่พี่เปิดยัง
เปิดแล้วเปิดแล้ว สวัสดีครับทุกคน
มาแล้วคนหนึ่งเย้คุณเป็นคืออ้าวไม่ทันละ
สภาพตอนนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยไม่ได้ live ไอ จี นานมากทุกคนและแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่กันที่กองถ่ายกองถ่าย
ที่ไหนครับ โอเค
อ๋อตอนนี้เราอยู่กองถ่ายซีรีส์นะครับ
แต่ผมว่าไม่ใช่กองถ่ายนะครับ
แต่ว่าไม่ใช่นะครับเพราะผมรู้สึกว่าตอนนี้เหมือนเราอยู่ตลาดนัด Our Day ครับผม ใช่
เป็นไงครับมีมีอะไรทานบ้างพี่ออฟโรดได้ทานยัง
ก็ได้ทานไปแล้วก่อนอื่นเลยนะครับก็นี่เราเราจะพากันไปดูบ้านแรกก่อนเลยบ้านของผมเอง
เย่
สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
นี่ร้านของเธอเหรอ
ใช่นี่คือร้านของผมเอง
โอ้ย
นี่คนดูสองพันกว่าคนแล้วครับ
โอ้ ยคนดูตั้งสองพันนะ
เอ๊ะ
ถ้าพี่ไลฟ์คนดูเจ็ดสิบห้าคน ทำไมคนดูเยอะอะ
สวัสดีสวัสดีครับ สวัสดีครับทุกคน
ทุกคนแฮชแท็กด้วยแฮชแท็กอะไรนะวันนี้เห็น
ใช่
เอาเดย์
แฟนคลับ ปิดกล้อง Our Days
ปิดกล้องเอาเดย์
ใช่ครับปิดกล้อง Our Day เมื่อวานก็ขึ้นแฮชแท็กนะครับนี่
นี่ วันนี้ไม่มีการถ่ายทำนะ วันนี้มาเดินเล่น
ใช่ก็คือวันนี้แบบว่าเปิด
นี่เขารีบอีกอ่ะ เดี๋ยวโดน
นี่
นี่
น่าน่ากินมาก
โอ้ยร้อนจ้า พาทุกคนไปดู
แล้วพาทุกคนไปดู
รถ
ได้ครับตอนนี้นะครับก็ดูบรรยากาศ
ไปครับ
รถก็คือสวยงามมาก
รถของพี่ออฟรถอ่า
ใช่ครับสวยงามมากครับทุกคนเพราะว่าแบบรูปมันน่ารักมากจริงๆ
ขายอะไรครับเนี่ย
แล้วก็นี่ไอ้นี้ครับจะเป็น จะเป็นเอ่อ
ขายอะไรครับ
เขาเรียกว่าเป็นอะไรวะ
ขนมหวาน
น้ำแข็งใสเออใช่เป็นน้ำแข็งใส
น้ำแข็งใสอ๋อ
นี่อร่อยเนี่ยเห็นที่ว่าอร่อยแล้วอันนี้อร่อยสุด
ใครครับ
พี่เอง
รูปภาพ
เออใช่ลองกินลองกินดูไหม
อ๋อ ไหนขอลองชิมโอ้ย
รูปนี้
ไหนรูปไหนเออ
รูปนี้คือตอนไหนอ่ะ
ตอนนี้ก็คือรูปผมโอ้โหนานมากผมจับใช่นานมากนานมากเลยครับ
ใช่ปะ
สมัยผมยังสีดำอยู่เลย
เออตอนนี้ผมสีแบบออกแบบ
เออ
บอลบอลทองทองนะ
ใช่ ก็ตอนนี้นะครับนี่ก็คือร้านของผมเองก็คือน่ารักมากจริงๆอ่ะต่อไปเราจะไปร้านไหนกันต่อครับ
เอาไปร้านนี้ดีกว่าครับร้านของพี่มิวแฟนคลับพี่มิวนะครับ
เอ อร้านของพี่มิวนี่ บอกได้เลยว่าน่ากินมากๆนะครับ นี่ขายเป็นน้ำ น้ำอะไรน้ำโซดา
น้ำหวานด้วยครั้บทุก
โอ เอ้ยมีเยอะมาก ใช่ นี่ครับก็มีร้านน้ำก็คือครบแล้วเราไม่ต้อง เราไม่ต้องแบบว่าไปไปซื้อข้าวกินเลยก็คือเราอิ่มเลย
ใช่อยู่นี่ก็คืออิ่มเหมือนอยู่ตลาดนั้นเลยครับพี่ใช่
ใช่แล้วก็อุ้ยอุ้ยตอนนี้เรากำลังจะพาไปร้านของใครสักคนหนึ่ง
ใครเอ่ย
ใครเอ่ยหน้าเอ้ย
มาดูกัน
ใครอ่ะแกหน้าหน้าหน้าคุ้นคุ้นป่ะ
เย้ ทำไมเขาน่ารักจังเลยอ่ะ
หน้าทำไมทำไมหน้าคุ้นคุ้นจังเลยอ่ะ
ทำไมเขาน่ารักจังเลยอ่ะใครครับเนี่ย
ใครใครกันครับเนี่ยโอ้ไหนโปรโมทร้านตัวเองไหนตัวเองเปิดเป็นร้านอะไร
ร้านมิกสองคน
ร้านเมคครับเป็นร้านข้าวนะครับใช่ครับ
อ๋อ ร้านสองคนเหรอ
ใช่
เอ้ยเหม็นความรักว่ะ
เอ้ย
ทำไมต้องเป็นทำไมคนอื่นเขาแบบว่าเป็นฟู้ดทรัคแบบคนเดียวแต่ทำไมของคุณต้องมาเป็นสองคนอ่ะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้ลงมาเลยลงมา
โอ้ยพายุพายุ
ของเขาแรงนะครับ
ของเขาแรงนะครับนี่ของเขาแรงทำไมของคุณต้องเปิดเป็นสองคนอ่ะ
ลมแรงมาก
ไม่รู้เหมือนกันครับว่าทางทางทางคน
เออ
ทางแฟนคลับเขา
ดูแลเราใช่ทางแฟน
จอ
อ่
คลับเขา
ยนะครับ
าผมผมชิปได้ปะ
ได้ชิมได้ครับชิมได้ต้องกินแล้วครับ
ชิปเลยเหรอ
หมายถึงชิมข้าวใช่ไหม
เออชิมแล้วหนึ่งผมอยู่ผมอยู่ในรายการร้านไซคอนมานานผมรู้การเป็นแบบว่าเป็นเป็นอะไรนะโพเรือเป็นยังไง
อ่า
อ่า
พี่คือพี่จะเป็นกัปตันใช่ไหมครับ
เออเดี๋ยวพี่เป็นกัปตันเอง พี่เป็นกัปตันเองนี่นะครับ คู่พระนางของเรา
มีอะไรให้กินวันนี้
เออไปไปพาทัวร์ต่อ
เราเราไปอีกร้านดีกว่า ไปไปอีกร้านดีกว่า
อ่าเป็นไก่ย่างบาร์บีคิวอ่าร้านอีกร้านหนึ่งจะเป็นร้านของใคร นี่
พี่แซค
พี่แซคนั่นเองสุดห้ล่อของเรา
เย
บอกเลยว่าแบบ เป็นร้านน้ำเหมือนกันนี่ก็จะมีแบบว่าน้ำ
ใช่ มีทุกอย่าง
น้ำเยอะมากๆจริงๆมีทุกอย่างเครื่องดื่ม
มีนี่ด้วย บราวนี่
สวัสดีครับ
มีบราวนี่ด้วย
มีอะไรเออเบาดี้น่ารักมากจิกละผมจุกละ
เฮ้ยมีวันนี้เหรอ
ทุกเลยเหรอ
จุกละจุกละหนึ่งเบาดี้ ครับแล้วแล้วเราก็เจอนักแสดงอีกสองท่านครับผมสวัสดีครับ
ทำอะไรกันครับเนี่ย
สวัสดีครับอันนี้เป็นโปรโมทร้านของคุณหน่อยครับนี่หน้าตาคุณคุณนะเนี่ย
เป็นเฮ้ยไอศครีมนะครับผมทุกคน
นี่
เอารถเอาว่าเอาสักแท่งว่าแท่ง
ผมอยากกินไอศครีมฝีมือคุณอะ ได้ปะ
ฝีมือผมหมอน่าจะไม่เป็นน่าจะไม่เป็นรูปเป็นอันนะครับ
เออ
เป็นรูปเป็นร่าง
เป็นรูปเป็นร่าง
เป็นรูปเป็นร่างแต่ว่ามันก็น่ากินมากเลยนะครับ
เป็นรูปเป็นอัน
ใช่ครับผมเลือก
พูดแล้วแบบสื่อว่า
วันนี้ใครครับเนี่ยทำไมหล่อจังเลยรูปนี้
ผมผมผมเอาโคนทุเรียนนะครับ
อันนี้อันนี้คือถ่ายเมื่อวานเลยแล้วแบบ
อ๋อ
ปริ้นเมื่อกี้
อ๋อได้ครับ
นี่ครับ Final Product
เอาเอาเอาเปรี้ยวๆครับเอาบลูเบอรี่ครับ นี่ สวัสดีครับทุกคน ก็ไม่ได้ไลฟ์ไอจีมานานมากเลยนะครับทุกคนก็ขอบคุณที่เข้ามาดูกันนะครับ นี่
ค่อยๆแหวกก่อนค่อยๆแหวกก่อนเอาเร็วแหวก
สอง นี่ นี่ก็คือ คุณมิวนะครับมีร้านของคุณด้วยเนี่ยผมเพิ่งไปผ่านร้านคุณมาร้านคุณขายอะไรครับ
ใช่ครับผม อร่อยไหมครับ เป็นน้ำครับพวกน้ำหวานเต็มสิบคุณให้เท่าไหร่
ผมยัง
ยังไม่จ่าย
เอ้ยยังไม่ดื่มเลย
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยคนคุณได้แล้วครับ
อันนี้ของใครครับ
เอ้ยได้แล้วของผมได้แล้วเย้นี่ครับทุกคน
ฝากนะครับผม
ทำไมพวกคุณไม่กินร้านผมเลยอ่ะ
เออยังมีอีกร้านนะครับ
อ้าวอะไร อะไรคนเดียวเนี่ยคุณคุณพาไปไหนยังมีอีกร้านหนึ่ง
โอ้เขาเพิ่งมาถึงแล้ว
เฮ้ยผมยังไม่ได้โปรโมทร้านคุณเลย
คุณต้องดูร้านผมนะครับ
เหลือร้านสุดท้ายแล้ว
แต่ร้านผมคนเยอะเลยนะครับเพราะว่าอร่อยมากเลยครับผม
ฮอตใช่ไหมครับร้าน
จริงเหรอฮอตเหรอ
แต่อร่อยทุกร้านแต่อร่อยทุกร้านแต่อร่อยทุก
อร่อยอ่า
อ่
ร้าน
ขายอะไรครับขายอะไรอะขายอะไร
า
ร้านผมนะครับขายหม่าล่านะ
เฮ้ยหมาล่าเลยเหรอกินได้ปะเนี่ย
ไอ้เนื้อหมา
อ๋อ โอเคสวัสดีครับทุกคนอร่อยไหม อร่อยกันไหมครับ อร่อยมากเลยนะครับเอออิ่มมาก
Enjoy enjoy
นี่ร้านของคุณเยียนะครับผมเป็นไงร้านคุณขายอะไร
ไข่หม่าล่าพี่ครับหม่าล่าเราอร่อยแค่ไหนบอกเข้าไป
อ่า ใช่แน่นเลยครับ
อันนี้มาเฟีย
เนี่ย
มาเฟียคุมร้าน
บรรยากาศดีมากเลยครับบรรยากาศดีมากอุ้ยโทษโทษครับ ก็นี่แหละครับก็คือตลาดนัด
Our Days
ตลาดนัด Our Day ครับรักได้ไหมนะไม่ยิ้มใช่ครับผมนี่บอกเลยว่าทุกคนอิ่มเอมอร่อยไหมครับมีความสุขเนาะ
อร่อย
เอออร่อยอร่อยที่สุด
จิกไว้กิน
นั่นแหละครับบอกเลยว่าวันนี้คือเต็มอิ่มมาก
คุณสั่งร้านร้านผมยัง
เดี๋ยวผมไปสั่งนะแต่เดี๋ยวผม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 ขอขอสั่งร้านของผมเองก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายรูปขอบคุณแฟนคลับทุกๆคนขอบคุณมากๆเลยนะครับที่ส่งฟู้ดทักมาวันนี้ก็เป็นครั้งที่สองนะครับก็ได้เห็นว่านี่มีคนทำอะไรครับเอ่ย มีคนทำอะไรเออถ่ายรูป เนี่ยผมอิ่มเอมความสุขมีความสุขแล้วครับบอกเลยว่าทุกคนได้กินร้านที่แบบว่าแฟนคลับเอามาให้ก็น่ารักมากๆเลยครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปไปในนะไปลงนะครับผมขอบคุณทุกคนอีกรอบนึงนะครับ เฮ้ยพี่อู๋สวัสดีพี่อู๋สวัสดี
อ่ะต้าอูมา
ต้าอู๋มานี่คุณแม่
ต้าอูมาเหรอ
ใช่แต่ว่าเขายังเขาขึ้นมาเนี่ยเขาบอกว่า
นี่ไงนี่ไงกินด้วย
กินด้วย
ต้าอูต้าอูมาที่กองจ้ะ
<laughs> เออเขาชวนมาที่กองแล้วเนี่ย
เออมาบัลล่ามาบัลล่า
เออเอาแล้ว เอาแล้วคุณแม่
ต้าอูไม่ว่างจ้ะ
ครับบอกเลยว่าไอติมผมละลายแล้วครับยังไม่ได้กินเลย <laughs> โอเคสวัสดีครับนั่นแหละพี่ตาอู่เดี๋ยวไว้เจอกันนี่ดูฟู้ดทรัคเอารถน่ารักไหม บอกเลยแฟนคลับน่ารักมากๆ แม่มีคนบอกว่า แม่ขอสักเรื่องนะหนูอูโรสอูโรส
อุ๊ย
อ่า
อุ๊ยอ่า
<laughs> เอาเลย นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาถ่ายใหม่อีกรอบนึงครับแต่ตอนนี้นะครับไอติมของผมละลายแล้วครับทุกคนขออนุญาตไปกินไอติมก่อนนะครับบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยมาไลฟ์กันใหม่นะครับผม โอเคบ๊ายบาย ขอบคุณแฟนคลับชาวเดอะเวย์ทุกคนด้วยนะครับ บ๊ายบายนะครับทุกคนบ๊ายบาย อุ้ยละลายไม่ไหวละลายไม่ไหว